สวัสดีครับคุณเจ้าครับเชิญเลยครับ
สักครู่
นะครับ
กู้นะพี่ทิมสักครู่นะพี่ทิม
สวัสดีพี่ ดีครับ พร้อมไม่พร้อมครับ
เชิญนักข่าวเลยครับ
คุณพิธาคะวันนี้เนี่ยดูเหมือน
ครับ
บรรยากาศ เป็นบรรยากาศที่ดีที่ดีๆเลยเพราะว่า คุณทักษิณกับคุณพิธาเนี่ยมาเจอกันในงาน
เอ๊ะ บรรยากาศดีๆเพราะคุณลภัสสรกับคุณธนาธรแต่งงานกันมากกว่านะครับ ก็น่าจะเป็นบรรยากาศดีๆที่เป็นเรื่องความรักที่เรามาเฉลิมฉลองกันนะครับก็คงไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมแต่อย่างใดแต่ว่าเนื่องจากว่าเคยเป็นอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล แล้วก็ช่วยคุณมิ้งลภัสสรหาเสียงบ่อยไปลำปางบ่อย พอ คุณมิ้งเชิญมาผมก็เลยเดินทางมาเป็นประธานในงานแต่งงานก็เท่านั้นเองครับไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองแต่อย่างใด
บอกว่าเป็นการแต่งงานที่แบบ สองขั้วพรรคการเมืองที่ดูจะหวานชื่น
ก็คงเป็นเรื่องของคนสองคนไม่ได้เกี่ยวข้องกับขั้วการเมืองแต่อย่างใดหรอกครับเท่าที่ทราบก็คงจะเป็นในช่วงหาเสียงในช่วง2 ปีที่ผ่านมาที่ทั้งคู่ก็เป็นสสลำปางเขต2กับเขต4ก็คงจะลงพื้นที่ใกล้ชิดกับประชาชนแล้วก็มีโอกาสได้พบเจอกันแล้วก็เรื่องของความรักก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมน่าเฉลิมฉลองคงไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานหรืออะไรในลักษณะนั้นหรอกครับ
คุณพิธาตื่นเต้นไหมครับกับการที่จะได้เจอคุณทักษิณวันนี้
ตื่นเต้นกับคู่บ่าวสาวครับ
เห็นที่โต๊ะข้างในเขามีจัดให้โต๊ะที่นั่งใกล้กันเลย
คุณทักษิณบอกว่าเป็นโอกาสดีที่ได้เจอคุณพิธา
เดี๋ยวขอทีนึงนะครับว่าไงนะครับ
ไม่ถ้าคุณทักษิณบอกว่าเป็นโอกาสดีที่ได้เจอคุณพิธาอาจจะได้คุยเรื่องบ้านเมือง
ก็ผมก็คงคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองหรือเกี่ยวกับบรรยากาศการเมืองโลกทั่วไปแต่ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองจริงๆผมว่าก็คงสภาคงจะเหมาะสมกว่าเพราะว่าผมเองก็โดนตัดสิทธิ์แล้วคุณชัยธวัฒน์เองก็ถูกตัดสิทธิ์แล้วมาฐานะในประธานเจ้าสาวจริงๆคงไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองพื้นที่ในการพูดคุยในการเมืองก็น่าจะอยู่ที่สภาแล้วคนที่น่าจะคุยก็คงจะเป็นคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิกับคุณแพทองธารชินวัตรมากกว่าไม่ใช่พวกผมหรอกครับ
ตอนนี้คนในพรรคนี่มีการดองกันแล้วค่ะในอนาคตของพรรคการเมืองมีโอกาสที่จะดองกันบ้างไหม
อ๋อคนละเรื่องกันเลยครับความรักก็คือความรักการเมืองก็คือการเมืองก็คงเป็นเรื่องของคนสองคนที่เขามีความรักด้วยกันซึ่งก็น่าจะเป็นสิ่งดีเพราะว่าผมก็คิดว่า เขาเรียกว่าครม.ที่สำคัญที่สุดในคือครม.ครอบครัวถ้าครอบครัวเข้าใจซึ่งกันและการสนับสนุนกันเนี่ยก็เชื่อว่าทั้งคู่ก็จะทำหน้าที่ พี่น้องชาวลำปางให้ความไว้วางใจมาก็คงจะเป็นเรื่องของคนสองคนครับ
บนโต๊ะเมื่อสักครู่นี้เห็นมีการจัดโต๊ะแล้วก็ให้คุณพิธาได้นั่ง ใช้โอกาสที่อยู่บนโต๊ะนั้น
ผมไม่ทราบเลยครับผมเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยครับ <laughs> ใครจัดโต๊ะเลยผมไม่ทราบเลยครับ
เนี่ยคะ จะใช้โอกาสหรือใช้เวลาที่อยู่บนโต๊ะด้วยกันเนี่ยได้เจอกันมันอาจจะชวนให้นึกถึงย้อนวันที่มีการ
ก็ผมคิดว่า ผม ครับ
จัดตั้งรัฐบาล
เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมจะคุยอะไรที่มันเจาะจงในคุย เรื่องของการเมืองก็เราก็มีองค์รัฐมนตรีอยู่มีผู้นำฝ่ายค้านอยู่มีสภาอยู่คงจะเป็นพื้นที่เหมาะสมในการพูดคุยเรื่องการเมืองของผมว่าคุณทักษิณก็คงไม่มีอะไรพิเศษครับ
แต่อย่างน้อยได้คุยกับลูกพรรคคุณมิงเลยฮะว่าเป็นสามีภรรยากันแล้วแล้วสมัยหน้าต้องมาแข่งกันเองใน
เชื่อใจในตัวคุณมิง 100% ครับว่าเป็นคนที่แยกแยะได้เรื่องเกี่ยวกับส่วนตัวแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับหน้าที่ คงจะพยายามแน่นอนว่าสร้างครอบครัวที่เข้มแข็งเพื่อที่จะเป็นแรงสนับสนุนให้เขาสามารถที่จะดูแลพี่น้องชาวลำปางได้มากขึ้นเรื่องของการเมืองก็คือเรื่องของการเมืองไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับครับยังสู้เต็มที่เหมือนเดิมแน่นอนแล้วก็เชื่อมั่นในตัวคุณมิงครับแล้วก็เชื่อมั่นในตัวคุณธนาธรด้วยธนาธรเจ้าบ่าวนะไม่ใช่ธนาธรที่ไม่
จะไม่ได้แปลว่าเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วในอนาคต
จะไหลไปด้วยกัน
พื้นที่ลำปางจะกลายเป็นส้มกับแดงจะเป็นแบบทองผืนเดียวกันไม่ใช่
ครอบครัวเขาครับที่เป็นทองแผ่นเดียวกันพรรคของพรรคประชาชนก็คงเป็นพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยก็คงเป็นพรรคเพื่อไทยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกผมโดนตัดสินแล้วไม่ได้เป็นคนที่มีคุณณัฐพงศ์ก็คงจะเป็นคนที่ พิสูจน์คิดว่าก็คือคิดว่านักข่าวคงไปถามเขาแล้วแหละเขาก็คงตอบไปแล้วแหละแต่ผมอยากจะให้ทุกคน ตาดู พรรคผู้นำฝ่ายค้านตัวสสเองรวมถึงเกี่ยวกับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจที่เกิดขึ้นผมก็ยังเชื่อว่าพรรคประชาชนก็ยังเต็มที่เหมือนเดิมก็คงจะต้องไปจับตาดูตอนนั้นดีกว่านะครับ
อย่างส่วนตัวคุณ
มีน้ำหนักมากกว่าคำพูดเยอะ
พิธาเองนะครับตั้งแต่สมัยเรียน ญาติคุณพิธาเคยเป็นเลขาคุณทักษิณอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่รู้จักกันมานานเนี่ยวันนี้จะได้เจอกันได้นั่งโต๊ะเดียวกันเนี่ยจะพูดคุยจะอะไรส่วนตัวที่ไม่ใช่เรื่องการเมืองไหมครับ
ก็คงไม่มีอะไรพิเศษครับก็คงพูดคุยเหมือนกับว่าในฐานะที่เป็นประธานฝ่ายเจ้าสาวแล้วคุณทักษิณเป็นประธานฝ่ายเจ้าบ่าวก็คงแค่นั้นคงสัพเพเหระทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจการเมืองสังคมทั่วโลกถ้ามีโอกาสนะก็คงไม่ได้มีอะไรสำคัญเป็นประเด็นเท่าไหร่แล้วก็คิดว่าก็คงไม่เหมาะสมอยากจะให้ทุกคนโฟกัสไปที่คู่บ่าวสาวซะมากกว่าที่จะมาโฟกัสที่ผมกับคุณทักษิณ
แต่ที่ถือก็เป็นการ
คุณพิธาอยากฝากอะไรเจ้าสาวให้ทางเจ้าบ่าว
เดี๋ยวรอฟังคำอวยพรทีเดียวเลยดีกว่าไหม
คิดมานานไหมครับคุณ
ไม่ได้คิดครับก็คิดว่า ผมช่วงที่เป็นสสและเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ลงพื้นที่ลำปางน่าจะสัก 4-5 ครั้ง แล้วก็เป็นช่วงที่ได้ใกล้ชิดกับคุณรภัสสรมากพอสมควรอย่างเช่นในช่วงเกี่ยวกับพิธีประเพณีสำคัญสำคัญอย่างเช่นช่วงสงกรานต์อะไรเงี้ยก็จะเห็น บุคลิกเห็นท่าทางของคุณรภัสสรซึ่งก็คิดว่าเป็นคนที่พร้อมที่จะสร้างครอบครัว แล้วก็ใครที่ได้คุณรภัสสรไปเป็นคนในครอบครัวเนี่ยก็จะมีแต่สิ่งดีๆขึ้นกับครอบครัวนั้น ก็ยินดีแล้วก็ขอให้ความรักของทั้งคู่ ยืนยาวสุขสมหวังในนิรันดรครับ
ช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งอบจ อย่างทางพรรคเพื่อไทยเขาก็ กองทัพหน้าไปลงหาเสียงอย่างหนักเลยคุณพิธามีกำหนดการหรือว่ามีคิวที่จะไปที่ไหนอะไรยังไง
ก่อนเข้ามานี้เห็น น่าจะช่อง3กับไทยรัฐน่าจะออกไปแล้วใช่ไหมคุณสรยุทธ์ได้อ่านไปแล้ว แต่ว่าผมเป็นผู้ช่วยหาเสียงครับ แล้วก็นี่เป็นงานรื่นเริงก็คงไม่พูดเรื่องการเมืองมากไปกว่านั้น แต่ว่าน่าจะมีอยู่ในโซเชียลมีเดียมีอะไรอยู่แล้วว่าใครลงพื้นที่อะไรที่ไหนบ้าง แต่ว่าผมพูดมากไปกว่านั้นไม่ได้เพราะว่าอย่างที่บอก ลงทะเบียนเป็นผู้ช่วยหาเสียงอยู่ช่วงพรเลือกตั้ง และนี่เป็นงานรื่นเริงก็คงฝากประชาชนได้ติดตามเองผมคงพูดมากไปกว่านี้ไม่ได้ว่าจะทำอะไรในเรื่องของการเมืองนะครับ วันนี้อย่างที่เรียนอีกครั้งมาในฐานะประธานของเจ้าสาวในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคของเขาเขาเป็นลูกพรรคผมก็คงมาอวยพรขอให้ความรักยั่งยืนแล้วก็อยู่ด้วยกันนิรันดรมีความสุขความเจริญแค่นั้นครับ ครับโอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับคิดถึงทุกคนครับ
เห็นแล้วอยากแต่งบ้างไหมครับ
อะไรนะครับ เนี่ยผมมาบอกเขาออกนอกจากจะเป็นเกียรติแล้วยังกดดันอีกเพราะว่าหัวหน้ายังโสดอยู่หัวหน้ามีทั้ง4 คนทำไม คราวที่แล้วก็บอกว่าไปลำปางไม่มีลำปาง ไม่รู้วันนี้